สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานนะครับที่ขลุงครับ มาทำการติดตั้งกระจกให้กับ big-m นะครับ ซึ่งกระจกแตกเป็นเม็ดข้าวโพด นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าตอนเช้าๆเนี่ยไม่รู้เป็นไงอยู่ดีๆ กระจกระเบิดนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเกิดจากการตากแดดนะครับ จัดเกินไปนะฮะก็เลยทำให้เกิดการระเบิด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันอีกทีครับ แตกเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งกันนะครับ ว่าเป็นยังไง วันนี้ช่างเหลียวลงมือเองนะครับ
วิดีโอไม่ต้อง เจองานหยาบครับ ดูสิครับ
กาวเป็นกาวเส้นนะครับ ไม่ได้เป็นกาวในอุตสาหกรรมกระจกรถยนต์นะครับ กระจกจึงย้วยครับ ดูสนิมครับร่องรอยจากการใช้งาน เปิดขึ้นน่าจะรั่ว โอ้รูเบลเลอร์เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแก้ไขหน้างานครับ สภาพร่องรอยการผุกร่อนนะครับ เอานะ
จัดไป
ครับแล้วตอนนี้ก็ทำการติดตั้งกระจก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับกำลังทำการประกอบ แผงจิ้งหรีดแล้วก็ เก็บงานนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจติดตั้งกระจกด้วยวิธีการดีๆแบบนี้อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ครับที่ แอดไลน์ แอส ไซ ซี อาร์ เค ฟิล์มคูครับ ร้านฟิล์มกรองแสงและกระจกรถยนต์ ซี อาร์ เค ฟิล์มคู อีกหนึ่งช่องทางครับ YouTube Channel ครับ ซี อาร์ เค ฟิล์มคูนะครับหรือขบวนการต่อต้านแดด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณครับ